ไอ้ยาลุกลุกลุกหนึ่ง สอง สามนั่น ว่าอยากลุกอีกคุณ เพี้ยแล้ว ว้ายผมบ่ลุกดอกครับพี่แม่ผมบ่ลุกแท้ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพังหางดีนะคะ แม่ ไปว่าเจ้า <laughs> ไปแล้ว เท่ามิ่งไปแล้วโอ้โหแลนดัดหนาแม่เพิ่น ได้ออกมาก็ดีใจตัวผม ได้ออกมาวุ่นวายแถวนี้ ตัววุ่นตัววุ่นมาแล้วตัววุ่นวุ่น เอาแลน้ำกลนเลยเอาแลน้ำกลนนี่พอเลย เนี่ยไปใส่ไปใส่ ไปขึ้นไปผุนอีพออยู่ผุน ไป มิ่งเนี่ย โอ้ย ไปใส่นั่น โอ้โห เว้ย ออกไปก่อนลูกออกไปผลมันห่อนมันห่อน มามามา อู้ อู้ มามาห่อนห่อนห่อน เอา เออ ไปใส่ มิ่ง โอ้ คุณ วายเอา โอ้เห็นนี่พอแล่นแล่นแล่น เอาเอาเอาโอ้ซ่อนซ่อนต้นไม้ซะน้อง ไอ้ยะ โอ้ย บ่ได้ฟังฟ้าหรอผมอ่ะ คุณ
เยี่ยวหรอ เพราะท่านได้เขาเลยออกเหรอ
บุย
เพราะท่านได้เขาซ้ำออกก่อน เนี่ยจะได้เหม็นแผลน้อยๆไง ยังใส่บอลบ่นี่ เคยยังใส่บอลบ่นี่ ฮะเคยยังใส่บอลบ่ ฮะ
บ่หูแล้ว
ฮะ เคยยังใส่บอลบ่
เหี่ยวใส่บอลจนมาแม่บ่กินผลยา
ยังใส่แต่หยา
โอ้ย ไป มักแต่แท้ละมองนี้นี่
อีก3 วัน 4 เดือน
4 เดือน
อีก3 วัน 4 เดือน
4 เดือน
เดี๋ยวเราจะวัด ออกจากหัว มานี่จะได้98ไหม ออกจาก นี่รอบเอวรอบอก มันจะได้85ไหม
พุ่นขาหลังเพิ่นปับปับอยู่พุ่น คือว่าจังสั่นนับ บาง3 เดือนได้เท่าใด
แล้วก็ ถ้าแล้วมันนี่ก็ แล้วก็ไอ้ ความสูงโอ้ความสูง85ความยาว98
จะเมาหลุด
โอ้ โอ้
เหยียบตีน
รอบเอิกนี่รอบเอิกนี่83
หลบ
วันที่16เราจะวัด ออกจากหัวมานี่80 98ความสูง85รอบอก
แล้วก็ขาหลังเหยียบอีกดอกนะว่ามันเฮ็ดอีหยังนั่น
83 <laughs> จำได้
บ่จำละข่อย เดี๋ยวแต่เจ้า โอ้โห
วันที่
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง
16เราจะวัดดู วันที่16 6ประมาณ
ตอนเช้า
ไม่ประมาณ4 โมง
4 โมงเช้า
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นไม่ได้
แล้วแต่
<laughs> อ่ะ4 โมงเย็นไม่ได้เอา3 โมงเช้าไป เฮ็ดหยังโอ้ยจะข้างนี้เมาและเด้อเห็นบ่หุ่น แดงจึงครึ่งเลยปะ โอ้ยอมวนแห้งแท้นอ โอ้ยไก่กับบ่ยานเนาะ คือบ่ยานแน่พุ่น เห็นบ่พุ่นพุ่น ไอ้ เพิ่นน่ะไปแล้วแล่นน้ำกลนแล้วไก่ นี่ บ่ย่านเขาจักหน่อยเลยตีนี่ฮะ ไอ้ยา เนี่ย หักไปหลายอันนี่ละเด้อนี่ ไม่อันหัวบันไดเนี่ย อ้าว โอ้โห กระเด็นเป็นหยังรถไต่ถังนะ โอ้ย บ่ไป บ่ไป โอ้ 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 <coughs> รถไต่ถังครับ รถไต่ถัง เอ้ย เนี่ย ฮะ นี่ <laughs> โอ้ย มิ่ง ขั้นใดขั้นดีเนาะ โอ้ย เนื้อเบ้าสิแตกบ่ แตกเนื้อเบ้าติครับ ขั้นเด้ แตกเนื้อเบ้าเนื้อสาว เฮ้ย บุ้ย ฝุ่นปุ๊บ เอา ลุก เอาลุก เอาหนึ่ง เร็ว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  สอง เร็วเร็ว สาม อุ้ย สาม เอ้า โอ้ย ขึ้นมา <coughs> เมื่อยติ พูนปะ ว้า อีพ่อ พ่อเอ้ยพ่อ เมื่อยแล้ว มาเอาผมขึ้นในอีพ่อ เร็วเร็ว เร็ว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  ทำท่าบ่อยากลุก อยู่ทางในล่ะบ่อยากนอนได้ในคอก ออกมาแล้ว โอ้ย สุดยอดเลย ว่าดินเย็นๆ เพิ่นก็นอนเล่น โอ้ย อยากนอน สิหลับ หลับก็หลับเลยครับ หลับเลยแน่ <laughs> คันบอกให้หลับก็ลุก เอา หนึ่ง เออ เอา สอง เร็วๆ โอ้ เอา สาม เร็วๆ สาม สาม เร็วเร็ว ว้าย บ่ลุก อื้อ อู้ หนักหัว ขึ้นบ่ได้ ว้าย เอ้า ว้าย ลุก ลุก ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้ว โอ้ย อันหนึ่ง เออ เก่งครับ เก่ง เก่งครับ เก่ง โอ้น เบิ่งตาข้างนี้ ขนตามีตั้งแต่ขี้ดิน ไอ้ยา ลุก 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 หนึ่ง สอง เออ สาม นั่น บ่อยากลุกอีก พุ้น เสียแล้ว ว้ายผมบ่ลุกดอกครับอีแม่ผมบ่ลุกแต่แท้ เออ เอาเอาเอาเออเออเอาลุกหนึ่งเร็ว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 เออมิ่ง พุ่น ว่าเฮ็ดอีหยังหุ่นไปแล้ว ชัยโย ชัยโยผมลุกได้แล้วครับ เออนั่นนั่น นั่น เอ้ย เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอา โอ้โห เอา เอา เอาเอาเอาลุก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 หน่อยลุกเร็ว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 พูดไปหาแม่ไป ไปหาแม่เด้อกินน้ำน้ำมีแม่เด้อไปไปผุนไปเร็ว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 ผุน กินน้ำกินน้ำกินน้ำไป นิ่ง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หางดีด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยตัวป่วนของเราเนี่ยอย่าลืมนะคะแม่แม่ FC ครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ